วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากหลวงพ่อนะครับ เอา ต้นชวนชมนะครับ ผมมาให้เสียบยอดนี่ หลวงพ่อมาจากวัดอะไรครับนี่
วัดกุดไผ่วนาราม
วัดกุดไผ่วนาราม อำเภอพระทองคำนะครับบอก
เพอยู่ตาพญากุดเวียนเอง
โอ้ครับผมช่วยครับเดี๋ยวผม อ่ะเดี๋ยวผมช่วยกันนะโอ้นะ
อืม
เอาไว้ถึงนู้นครับ
อะไรโยมแกอายุแปดสิบกว่าแล้วแกไม่เลี้ยงแล้วเยอะแยะ
ถวายหลวงพ่อมาใช่ไหมเนี่ย
ถวายแกต้องให้แกเลยน้ำใจ
ครับโอ้เนาะ
ทีละห้าร้อยสองร้อย
เออ เอาไปก่อน ตั้งไว้ก่อน
เดี๋ยวให้นั่น
ไปครับ
เดี๋ยวให้เบาช่วยตั้งบนแท่น เออต้น
สีเดียว
ต้นหลายสี
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็คิดว่าเบาๆหลวงพ่อยัดอะไรไปเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ใส่ใส่ดินเยอะใส่ดินเผาเยอะ
เหรอ สวยเนาะ
ไปได้เปลี่ยนกระถางไหม
โอ้อย่างนี้เนี่ยญาติโยมเข้าไปชมเต็มเลยนี่
น่า น่าจะงบไม่ต่ำกว่าสามหมื่นอ่ะซื้อกระถางประมาณ
พูดเลยครับซื้อกระถางนะครับ
ประมาณนั่นแหละ
ไผ่สร้างมนครับ ไผ่สร้างมน โอเคครับนี่ยกลงมาแล้วมีแต่ต้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับเดี๋ยว
ต้อง เดี๋ยวไปเอามาให้โยมนั่นน่ะต้นใหญ่ๆโยมชอบแหละโต
ครับ ครับผมครับ
อันนั้นให้โยมเด้อนั่นน่ะ
มีแต่ โอ้สาธุสาธุครับหลวงพ่อ
นี่เป็นเดือนแล้ว
เออ นี่เป็นเดือนแล้ว
อืมตากเป็นเดือนแล้วเอาลงก็ติดเริ่ม
ครับ ครับ
อันนี้มันโดนเมื่อกี้เด้
อืมมันโดนลม
โดนเลย ลมแดดแดดแดดด้วยวันเนี้ย
ลมแดดครับ ครับผม
จากนางรองอะไรเนี่ยแดด
ครับ
ใส่ปุ๋ยขี้แพะมันงามดีนะ
โอ้ขี้แพะเนี่ยมัน มันไม่มีแถวบ้านผม แต่มันดี
ทีนี้แกไปให้กระถินอันนี้มันงอกไอ้นี่เต็ม
ขี้แพะมันกินกระถินเนาะ
มีแต่กระถิน
นั่นเลยเล่นไปเล่นมาเนี่ยเจ็ดสิบกว่านะ
เจ็ดสิบกว่าต้น
เป็นสวนใหญ่เลย ไอ้นั่นก็ชอบไอ้นี่ก็
อันนี้ อันนี้หายแล้วนะหายแล้วเนี่ย
ทีนี้เราเห็นใน ไปดูเพจเอาสั่งไปเรื่อย
อืม นี่หลวงพ่อท่านเอามาฝากด้วยหนึ่งต้นโอ้
ที่ สั่งสั่งจากนู่นมัน ส่วนมากจะไม่ได้ตามใจเลยมัน
ครับ
อืม
ไปทั่วเลย
อืม
อืม
นี่
ไม่ค่อยตรงปก
ใช่
เสียบยอดนั่งแท่นนะครับ หลวงพ่อบอกว่าเอาสี ต้นหนึ่งหลายๆสีบ่หลวงพ่อ
ใช่จะเอาไปโชว์พระวัดวัดนี้มันอยู่ใกล้ทางคนจะมาเที่ยวเยอะ
อ่ะ เอาไปชู ครับ
อืม
ครับผม
ชมไป ชมไอ้ละลุแล้วก็กลับ
อ๋อแล้วก็ขึ้นโคราชเลย
กลับบ้านแล้ว
ขึ้นโคราชอ๋อ ครับ